สื่อหลักของจีนนะคะได้มีการจัดกิจกรรมที่ชื่อว่าเข้าใจความทันสมัยแบบจีนการสนทนาเยาวชนจีนฝรั่งเศสจัดขึ้นที่กรุงปารีสของฝรั่งเศส China Media Group หรือว่า CMG สื่อหลักจีนค่ะร่วมกับชมรมศิษย์มหาวิทยาลัยรัฐศาสตร์ปารีสคณะกรรมการระหว่างวิทยาลัยสหประชาชาติกรุงปารีสและมหาวิทยาลัยจี้หนานของจีนจัดกิจกรรมเข้าใจความทันสมัยแบบจีนการสนทนาเยาวชนจีนฝรั่งเศสที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสซึ่งโอกาสนี้นะคะเซินไหสงผู้อำนวยการ CMG ก็ได้กล่าวในงานดังกล่าวว่าในช่วง 60 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่จีนกับฝรั่งเศสสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันสองประเทศให้ความเคารพต่อกันและได้บรรลุผลงานความร่วมมือจำนวนมากจีนกับฝรั่งเศสมีการศึกษาแลกเปลี่ยนทางอารยธรรมเป็นเวลานานและปีนี้ทูตวัฒนธรรมเยาวชนจากฝรั่งเศสได้เข้าร่วมกิจกรรมสำรวจความทันสมัยแบบจีนเพื่อสัมผัสกับการพัฒนาความทันสมัยแบบจีนด้วยตนเองค่ะซึ่งพวกเขาก็พบนะคะว่าความทันสมัยแบบจีนกำเนิดจากวัฒนธรรมดั้งเดิมอันดีเลิศของจีนมีการพัฒนาเชิงนวัตกรรมซึ่งเป็นแรงขับเคลื่อนที่แข็งแกร่งในการสร้างสรรค์อารยธรรมในยุคใหม่ของชนชาติจีนค่ะขณะที่อดีตรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมและศึกษาธิการฝรั่งเศสได้กล่าวแสดงความหวังว่าฝรั่งเศสกับจีนจะเสริมสร้างความร่วมมือด้านเศรษฐกิจการค้าการแลกเปลี่ยนด้านบุคลากรและเยาวชนโดยเฉพาะการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมเพื่อสร้างพื้นฐานที่มั่นคงแก่การพัฒนาความสัมพันธ์แบบหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์แบบรอบด้านค่ะ